ในโลกอัน
อ่ะชิม
อืม แล้วมึงไม่ชิมไหมล่ะ
ไม่เอากลัว
แล้วจ้ะ ไม่มีน้ำเลย น้ำสัก
<laughs> ใส่น้ำไหมอ่ะ
ใส่สักนิดดิอีแค่แล้วปูมึงจะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวใส่
โอ๊ยชิมแบบไหน โอ๊ย
เป็นไง
จืดเอาน้ำใส่ไปแล้วก็
เต้าเจี้ยวหน่อยหนึ่ง
เอารสดีรสดี
โอเค
เขายังอยู่นี่นะไม่จะไปแล้ว
ซอสปรุงรสไม่ใช่รสดี
อืม เดี๋ยวก็เข้ากินได้
อ่ะพอแล้วเดี๋ยวเค็มตาย กลางนะให้มันเดือด
กินนู่นกินนี่เรื่องเยอะ
อ่ะแล้วเรารู้ได้ไงว่ามันเปื่อยแล้วอ่ะ เปื่อยไม่เปื่อยเหมือนกันเลย
ก็สักประเดี๋ยวสิ เป็นไรไม่รู้อ่ะ กะไม่ถูกเหรอ
ไม่ได้กินนะ ไม่
ชิมอีกแล้ว
ชิม
เดี๋ยวกระทะโดนกูอีก
อย่าขยับอย่าให้หยิบดวงกระทะ
โอ้ยโอ้โหโอ้โห เอาไม่ออกอีก ได้ได้
ได้แล้วนะ
ไปรับโทรศัพท์ไป